ดูข้างนอกค่ะทุกคน โดยปกติแล้วก็คือหิมะจะหมดแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่หมดดีค่ะ แล้วก็อากาศก็ยังเย็นอยู่เลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จิตจะออกไปข้างนอกนะคะทุกคน จิตมาถึงฟินแลนด์แล้วค่ะเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ออกไปข้างนอกมาดูกันค่ะว่าจิตจะไปไหนนะคะ ดูข้างนอกค่ะทุกคน โดยปกติแล้วก็คือหิมะจะหมดแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่หมดดีค่ะ แล้วก็อากาศก็ยังเย็นอยู่เลยนะคะ ดูค่ะทุกคนแปลงผักเล็กๆของจิตก็ยัง คงมีหิมะปกคลุมอยู่เลยนะคะ อาจจะเป็นแปลงผักนะคะตรงนี้ เล็กๆ
Taas käyttää piti Venäjän kertalla Suomessa.
ที่ทำงานของจิตเองค่ะทุกคน วันนี้มาทำใบสัญญางานเริ่มงานใหม่นะคะ ไม้ของจิตเองค่ะนี่ค่ะ เล็กค่ะ ดอกไม้จะมีดอกกุหลาบแล้วก็จะมีดอก ทิวลิปค่ะ
สรุปคือจิตไปร้านไทยมานะคะทุกคนดูค่ะ ได้ไปร้านเอเชียค่ะ ได้ไปซื้อของมาแช่ช่องฟิตนะคะ นี่ค่ะสิ่งที่ได้มาก็ หน่อไม้ดองค่ะ หน่อไม้ดอง ผักกาดดองค่ะ แล้วก็ได้ ไส้กรอก ลูกชิ้นปลานะคะ ลูกชิ้นปลา ได้มาเยอะอยู่ค่ะลูกชิ้นปลา หลายถุงอยู่แล้วก็ อันนี้เป็น หมึกสายค่ะหมึกสาย แล้วก็ กุ้งค่ะ แล้วก็จะเหลืออีกถุงนึงนะ แล้วก็จะ สาระแหน่ ผักกวางตุ้งค่ะกวางตุ้ง แล้วก็จะเป็น ถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วฝักยาวค่ะ นี่ก็จะเป็นผักชีใบเลื่อยค่ะผักชีใบเลื่อย นี่ก็ผักชีไทยนะคะ ก็ได้ขนมจีน ขนมจีนแห้ง ขนมจีนแห้งแล้วก็อันนี้จะเป็น หน่อไม้ค่ะ นี่ก็ได้มะเขือ
Joku haara oli joskus.
Se on tosta vähän eteenpäin muistaakseni.
No siellä oli. Se tuossa.
Juu. Juu, eikä se ruoka ei siinä mitään ihmeellistä ollut.
No mun mielestä ei ollut.
Helvetin kallista vaan.
Nyt tuossa on muuttunut toi vitun parkki, se on
Okei.
joku vitu arpi taas.
Joo.
Kellari on se tossa.
Se on muuttanut, se oli ennen se.
Tuossa oli Dennis itse.
Juu.
Siinä se on vielä.
Juu. Ne teki sit ihan vissiin täydellisen remppan, sit se suuttaa tänne alkuperäistä.
Joo.
Ei Turkuun vielä viihtele. Vittu mä paskoin joka kuppilassa.
Joo.
Ei. Mun mielestä se haisikin, mutta niin kauan nälkää paljon.
มะเขือค่ะ แล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ แล้วกล้องแดงค่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นซอส นะคะแล้วก็ น้ำปลาค่ะ ส่วนนี้สองถุงนี้จะเป็นข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวถุงละกิโลค่ะทุกคน ค่ะรวมๆก็จะเยอะประมาณนี้นะคะ เยอะ กองเป็นภูเขาเลยค่ะ
Ja vittu, että puomikurkun laitettu tuohon, ettei vaan enää voi lopettaa.